นั่นแน่บอสโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเองชื่อว่าผมเองครับผมนะ ในวันนี้ผมจะมาสู้กับบอสนั่นเองครับผมนะที่ผมเปิดประตู ไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว What the fuck man what the fuck โอเค มา ค่ะ โอเค มา ขอให้มันเกิด มันโอกาสเกิดยาก โอเคเข้าเซิร์ฟกว่าน้อยกว่า นั้นนะเกิด ถึงว่าต้องมาเรียบ หลีกเรียบกันแล้ว โกงมันดีกว่า อ้า อ้าเลยก่อนที่ผมจะอ้า เลย สู้ยากสู้เย็น อย่าให้กูใช้ skill นะ โอ้เชี่ย อยากให้กูใช้ ได้ใช้ skill 3อยากให้กูได้ใช้ skill สุดท้ายนะ นั่นเลย ว่าแล้ว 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 เฮียเนี่ยจะเพิ่มเลือดไปทำควยเลย กูเกือบตายขอตายแป๊บนึง โอ้โหมันใช้ดาบที่แรงที่สุด โคตรโกงโคตรโกง โกงกูได้กู ขอใช้ฮาคิโกงมึงดีกว่า เรียบมึงเรียบแน่ มึงเรียบ อ้าเลยเกือบตายเฉย ขอรีตัวตายแป๊บนึง โอ้โหความยากลำบากจะมาทางไหน ถ้าเกิดไอหาเนี่ยมันอยู่เนี่ย มึงเดินกูไป มึงอย่ามาเกิดใหม่ เกือบตายแล้ว โอ้โอ้ล้ม ให้กูใช้ skill สุดท้ายเอ้ย โอ้ย เอ้ยขอรีเลือดก่อนขอรีเลือดก่อนรีเลือดตรงนี้ โอ้เชี่ย มันโกง โกงนี้ก็ได้ มันออกมาแล้ว โอ้เชี่ยมันออกมาแล้ว บอสใช้โคตรอะไรมันจะออกมาเนี่ย มันออกมาแล้ว ไอ้หน้าหีเอ้ย เออดีตัวตาย ทำเริ่มเรียกหาพ่อหาแม่ไง กูอยู่ในนี้กูเป็น มันเป็นเชี่ยอะไร โอ้ โอเคนะมึงจะตายไหม โอ้ย ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี โอ้ย หีย้อย หีย้อย เอ้ยเชี่ย เป็นควยอะไรไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีเอ้ยกูตายยากก็เนี่ย เหลือเลือดครึ่งละ เหลือเลือดครึ่ง โอ้ยมึงเหลือเลือดสีส้ม มึงว่ากูตายเพราะมึงนี่แหละ โอ้ย ไม่ต้องเสียใช้ skill สุดท้าย ตีกูทำไม เออมึงตายไปดิเหี้ย มึงตายไปดิ เย้ โอ้โห ดาบแรง ดาบโคตรแรง พี่ฟูได้มาแล้ว มาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโหโกงมันแน่ๆ โกงมันแน่นๆ มาบ๊ายบาย